ต้อนรับเข้าสู่ช่อง BosChoo นะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน เรากลับมาอีกแล้วครับกับ The Mimic Chapter สาม นะครับ ใน Book หนึ่งเวอร์ชัน Revamp นะครับผมตอนนี้เนี่ย เราเพิ่งจบ Chapter สอง ไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่ Chapter สาม อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ และยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP สาม นะครับผมไปเลย ใน Chapter สาม เนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวที่เด่นๆเนี่ยก็น่าจะเป็นครอบครัวที่เกี่ยวกับบีวะนะครับไม่ว่าจะเป็นไคโตะนะครับที่เอาเครื่องดนตรีบีวะมานะครับหรือว่าจะเป็นบีวากินะครับพี่สาวนะครับแล้วก็มิฮารินะครับน้องสาวที่เดินไม่ได้นะครับ ในรอบนี้เนี่ยเราจะได้เจอกับมิฮารินะครับ หญิงสาวปากฉีกนะครับที่ เดาว่าน่าจะหลอนพอสมควรเลยนะครับ มีการโปรโมทเวอร์ชัน rework มาแบบโอ้โห น่ากลัวสุดๆนะครับบอกเลยว่าแทบจะไม่เหมือน The Mimic แล้วนะ เข้าไปเลยครับและนี่น่าจะเป็นบ้านของไคโตะและลูกสาวทั้งสองคนนะครับไม่ว่าจะเป็นบิวากิแล้วก็มิฮารินะครับผม เหมือนบ้านนี้เนี่ย จะ โอ้โหถูกเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ หรือว่าไม่ใช่นะเอ๊ะยังคงเหมือนเดิมนี่นา โอเคครับก็มีห้องเก็บของแล้วก็เป็นตู้เก็บของอะไรหรือเปล่านะครับก็ไม่รู้เหมือนกัน บ้านใหญ่จังเลยใช่บ้านเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นี่ออกได้ไหมออกไม่ได้ครับ ประตูเปิดได้ไหม เปิดได้ครับ jump scare แรกน่าจะเป็นของไคโตะนะครับที่พุ่งออกมาในทางเดินนะครับตอนนี้ยังไม่มานะ ต้องเข้าไปในนี้ก่อนหรือเปล่า โอเคครับแล้วตรงนี้มีบิวากินะครับแอบดูเราอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับมีแค่บิวากินะครับ หายไปแล้วด้วย ตรงนี้ออกไม่ได้นะครับ ตรงนี้เป็นคำบ้านนะครับตัวทีมีลูกตาเลขเจ็ดแล้วก็เลขหกโอเคเหมือนเดิมครับไป บ้านตัวทีมีลูกตาเลขเจ็ดเลขหกนะครับเพื่อที่จะเอา crowbar มางัดอันนี้ถูกไหม เพราะฉะนั้น ต้องไปทางไหน จึ๊บ มาแล้วไปเลยครับเรียบร้อย บ้าน แล้วก็ทีมีลูกตาแล้วก็เลขเจ็ดแล้วก็เลขหกเลขหกอันไหนวะ นี่จึ๊บ เรียบร้อยครับ crowbar โอเคเรียบร้อยเราได้ใช้ crowbar ด้วยนะครับรอบนี้ แต่ว่าเหมือนเราจะไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องถืออะไรเลยนะครับเราก็สามารถแก้ไขของได้ทุกอย่างนะครับโอเคสวยงาม เหมือนเดิมนะครับเฮ้ย ไปซะแล้ว ไปซะแล้ว จะให้น้องๆ ให้ให้เพื่อนๆดูหน้าชัดหน่อย ก็ดูไม่ได้ ไปกันต่อนะครับ ห้องนี้ไม่มีอะไรนะครับ ข้างนอกนี้ก็ไม่มีอะไรเช่นกันนะครับ อันนี้มีข้อความเหมือนเดิมนะครับ เอ่อ บวกกันเก้า เจ็ด สี่ เก้า เอ้ย แปดดีกว่า แปด เจ็ด สี่ เก้า นะครับ อุ้ย ไปหรือยัง ไปแล้ว ไปแล้ว ไปหรือยัง ประตูเปิดแล้วด้วย ไปแล้วครับ ลุย น่าจะเป็น feel เดิมนะครับ ตอนนี้น่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนไปนะครับ แปด แปด เจ็ด สี่ เก้า ใช่ไหม เมื่อกี้ น่าจะไม่ผิด โอ้ย เอ่อ แปด เจ็ด สี่ เก้า ใช่ไหม ใช่ครับ ไป ลุย แล้วเราก็จะได้ออกไปเจอกับไคโตะแล้วนะครับ ซึ่งรอบนี้เนี่ย เป็นฉากที่เขาเอามาโปรโมทเหมือนกันนะครับ ฉากนี้นะครับก็คือเป็นฉากของไคโตะที่ออกมาดีดเครื่องดนตรีบีวะนะครับผม มันผมจะได้ยินเสียงเครื่องดนตรีหรือเปล่า หรือคิดไปเองก็ไม่รู้นะครับ ไม่น่าใช่ เอ้า ไคโตะหายไปแล้วเนี่ย หลงหรือเปล่า เออทำไมไม่มีไคโตะ เราแก้ปริศนานี้ก่อนเหมือนเดิมนะครับ โอเค เราก็คลิก คลิกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ดาบนะครับ ดาบเป็นโมเดลเดิมด้วยหรือเปล่าเนี่ย แล้วไคโตะหายไปไหน เฮ้ย มาแล้ว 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 นี่นะครับ เป็นเสียงเดียวกับในโปรโมทเลยนะครับ ในวิดีโอโปรโมทเลยนะครับ น่ากลัวจังเลย รอบนี้ไคโตะมันเอาวะ ไคโตะรอบนี้มันเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ไปเลยลุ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 ยเราไปที่ศาลเลยแล้วกันนะครับ โอเค เอาดาบไปวางเหมือนเดิม แล้วก็ไปที่ ไปที่ไหนต่อวะ ไปที่ถ้ำหรือเปล่า แต่หาถ้ำไม่เจอ โอเคครับ เจอแล้ว เจอถ้ำแล้ว โอ้เขาดีดค่อนข้างที่จะแบบว่า aggressive มากเลยนะ ดีดแบบดุเดือดนะครับ ดุดันมากสำหรับไคโตะ แต่ยังไม่เห็นหน้าตาชัดๆเลย อ๋อ เห็นไปแล้วนี่นา ตอนที่เขาค่อยๆหันมานะครับ อันนั้นคือหน้าของไคโตะนะ แล้วเราก็ผ่านมาได้โดยดีนะครับ ตรงนี้ ไปกันต่อเลยละกัน ต่อไปเราจะได้เจอกับใครเอ่ย น่าจะต้องเข้าไปในบ้านของไคโตะอีกหนึ่งรอบหรือเปล่า โอ้โห ตรงนี้เราก็พยายามชิดทางไหนสักทางหนึ่งนะครับ แล้วก็เดินหลบๆเอา พยายามอย่าโดนมือนะครับ ที่ให้ชิดเนี่ยเพราะว่ามันมีมือตรงกลางด้วย มันจะง่ำเรานะ มือตรงกลางเนี่ย ไปเลยแล้วกันนะ สวยงามครับ เราผ่านมาอย่างง่ายดายนะสำหรับด่านนี้ โอ้โห แล้วนี่คือซามะในร่างของตะขาบนะครับ หรือว่าเราจะเรียกเขาว่าโอมุคาเดะก็ได้ แต่เราต้องปีนต้นไม้นี้ขึ้นไปนะ อ๋อ ปกติเนี่ยมันจะเป็นท่าเดินนะครับ แต่รอบนี้เนี่ยมันเป็นท่าปีนแล้วนะ โอเค ขึ้นไป ขึ้นไป เอ้ย เจอแล้วครับ เจอแล้ว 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 ปึ๊บ แล้วก็ลงมา วางไว้เหมือนเดิม แล้วไปกันต่อครับ โอเค ผ่านมาได้เลยนะครับ ต่อไปก็น่าจะเป็นบ้านของไคโตะแล้วแหละนะครับ ซึ่งบ้านของไคโตะเนี่ย เราก็ได้เจอกับทั้งไคโตะแล้วก็ซามะนะครับ แต่บิวากิน่าจะไม่ได้เจอนะครับ มา รุย ชัวร์เลยครับ บ้านของไคโตะต้องมีเสื้อมิมิกมาโปรโมทด้วยครับ ไม่งั้นเนี่ย ไม่ใช่บ้านของไคโตะแน่นอน โอ้โห แต่ว่าบ้านทางบ้านเนี่ย เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ หุยผมจำทีวีนี้ได้ อีเจมิฮาริมันจะโผล่มาจากตรงนี้ และตรงนี้เนี่ยน่าจะต้องเอาของสามอย่างมาวางนะครับ Rose Blade แล้วก็คอรับเหมือนเดิมเลยนะครับ โอเค ซึ่งของสามอย่างนี้ต้องเอามาจากไหนกันนะ อ้าวหากุญแจ ชึบ ห้องแรกนะครับ น่าจะเป็นห้องนอน อ๋อ นี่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 ถ้าจะไม่ผิด นี่มีดาบอยู่นะครับ ห้องนอนของใครไม่รู้แหละ ห้องต่อไปนะครับ ห้องน้ำ ซึ่งไม่น่ามีอะไรหรือเปล่า อุ๊ย มีกุญแจ ห้องต่อไปนะครับ ห้องนอนเหมือนกัน น่าจะเป็นห้องนอนของสองพี่น้องหรือเปล่า ถูกไหม มีดวงวิญญาณผีเสื้อนะครับ เรียบร้อย แล้วก็ห้องนี้ล่ะ ห้องนี้ก็น่าจะเป็นดอกกุหลาบหรือเปล่า ถูกไหม ถูกครับ ดอกกุหลาบจริงด้วย มีตัวอะไรไล่กินกูไหมเนี่ย เฮ้ยชึบ เรียบร้อยครับ อุ้ย ไอ้บ้า ตกใจหมด ไปต่อครับ ห้องนี้คืออะไร อ๋อ ห้องนี้น่าจะเป็นห้องของมิฮารินะครับ โอ้โหโอ้โหทำไมดูเดือดจังเลย มีฮาริน่าจะโกรธแค้นสุดแล้วหรือเปล่า เฮ้ย มีฮาริเธอหรือเปล่า ใช่เลย เอ้ย ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้บ้า คนบ้าผีทะเล เรียบร้อยครับ แล้วยังไงต่อ แล้วยังไงต่อ อ๋อ ห้องมิฮาริจะต้องเปิดแล้วแน่นอนเลย ไม่รู้ใช่ห้องมิฮาริหรือเปล่า แต่กูเรียกไปอย่างนั้นแล้วอะ โอเค เปิดแล้วนะครับ My God น่ากลัวจังเลย โอเค เข้าไปแล้วครับ Pretty am I pretty am I pretty ฉันน่ารักหรือเปล่า ฉันสวยหรือเปล่านะครับ ซึ่งนี่คือ เอ่อคำถามของ ผีสาวปากฉีกนะครับ ซึ่งเป็นโมเดล เอ้า โอ้โห ซึ่งเป็นโมเดลของมิฮารินะครับผม หญิงสาวปากฉีกเนี่ยมีตำนานว่า เอ่อ เธอเนี่ยจะโผล่ออกมานะครับในยามค่ำคืน ถ้าคุณเจอเธอเนี่ย เธอจะถามคุณว่าเธอสวยหรือเปล่านะครับ เอาคอรับโซมาใส่เหรอ โอเค ซึ่ง เราเนี่ย จะตอบว่าสวยไม่ได้นะครับ เพราะนั่นคือการโกหกนะครับ เพราะว่าปากเธอเนี่ยฉีกนะครับ แต่ถ้าเราบอกว่าไม่สวยเนี่ย เธอก็จะโกรธนะครับ เพราะฉะนั้นให้เราตอบว่า เออก็กลางๆอะนะ กำลังดีอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะ ไม่โดนนะครับ ไม่โดนง่ำ อันนี้เราต้องทำอะไรเหรอ วิ อ๋อ ปกติเนี่ยเขาจะให้เราเก็บกะโหลกใช่ไหม แต่รอบนี้เหมือนเขาจะไม่ให้เราเก็บกะโหลกแล้วนะ แล้วเขาจะให้เราทำอะไรล่ะ ถ้าไม่ให้เราเก็บกะโหลก สั่นกระดิ่ง เฮ้ย นั่นไงกระดิ่ง กลับก่อน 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 มาแล้ว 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 เดี๋ยวเราหนีมาตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวให้เขามาไล่เรา อ้าว ยังไม่ไล่เหรอ เขาจะมาทางไหน ทางเดิมหรือเปล่า โอเค เรามีกระดิ่งตรงนู้นนะครับ ไม่รู้ว่าต้องกระดิ่งกี่อัน ปกติเนี่ย เราต้องเก็บกระโหลกสี่อันถูกไหม กระดิ่งก็น่าจะสี่หรือเปล่า อุ้ย นี่อีกอันนึง อุ้ย อันที่สี่ เขาจะไล่เราอยู่ไหม ไม่ไล่แล้วนะ นี่คือสี่อันแล้วนะ ได้หรือยังวะเนี่ย เรากลับไปกดตุ่มก่อนแล้วกันเนาะ ได้หรือยัง ยังไม่ได้นะครับ ห้าอันเหรอ เยอะจังเลย เราจะมาทางไหนนะ มิลาฮิ มิฮารินะครับ เดินไปแล้วนะ เอาหัวติดอยู่ข้างบนหรือเปล่าเนี่ย เออ มิฮาริหัวติดนะครับ ซึ่งดีกับเราใช่ไหม อย่างเงี้ย มิฮาริที่หัวติด อันนี้กดไปแล้ว มีอีกหรือเปล่าเนี่ย ยังไม่ค่อยมั่นใจเลยนะ อุ้ย นี่ไง มิฮาริ Spirit is now unlocked อ๋อ เหมือนเราต้องหยิบมาจากเหมือนหน้ากากไอตัวนั้นแน่เลยนะครับ เรียบร้อยครับ มาแล้ว มิฮาริมันติดหรือเปล่า มันติดหรือว่าพอเรา กดกระดิ่งครบสี่อันแล้วมันจะยืนนิ่งๆ เป็นไปได้นะครับ เรียบร้อย มิฮาริกรีดครับ You're murderer แกมันเป็นฆาตกร ฉันเป็นฆาตกรอะไรล่ะ แกน่ะฆ่าฉันไปหลายรอบแล้วนะ รอบที่แล้ว เออ ประตูนี้เปิดแล้วนะครับ ประตูนี้ใช่ไหม ใช่เลย ไปต่อเลยครับ แล้วผมเดาว่าต่อไปเนี่ย เราน่าจะได้เจอกับ โอมุคาเดะนะครับ อุ้ย เอ้ย อืม ไม่พูดดีกว่า ไปต่อแล้วกันเนาะ ไปไหนต่อครับเนี่ย อ๋อ ไปทางนี้นะครับ ทางนี้เราก็จะเจอกับ รูปภาพของซามะหรือเปล่า อาจจะเป็นซามะก็ได้นะครับ อาจจะเป็นรูปของซามะก็ได้ ไอ้ ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้คนไม่น่ารัก ไอ้คนตกใจ ไอ้คนสวย ไอ้คนสวยแต่เปลือกนอก ไปดีกว่า วิ่งเลยแล้วกัน ลืมเปิดไฟฉายไฟแช็กไม่ใช่ ตะเกียง โอ้โห และนี่คือโอมุคาเดะนะครับหรือว่าสมะในร่างของตะขาบ น่ากลัวจังเลยตาแดงฉานเลย ก็มาดิครับ โอ้โห กรี๊ดเป็นบ้าเลยนะครับอ่ะอันนี้ผมมีเทคนิคมาฝากนะครับสำหรับใครที่ดูอยู่นะครับ ให้พวกเราเนี่ย ในแต่ละเสานะครับ ผมไปดูมาแล้วในแต่ละเสาเนี่ย ห่างกันประมาณยี่สิบหกวินะครับที่ซามะเนี่ยจะเลื้อยผ่านมาอีกรอบหนึ่งครับแสดงว่าคุณมีเวลาประมาณยี่สิบห้าวิในการเข้าไปกดแก้ puzzle ต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะดูเสานี้ก่อนแล้วกันนะครับ ดูเลยประมาณยี่สิบห้านะครับให้วิ่งออกมานะครับนับหนึ่งถึงยี่สิบห้าเราวิ่งออกมาได้เลย ฉากนี้เนี่ยจะง่ายกว่าเดิมเลยนะครับทุกเสาเลยนะครับไม่ว่าจะตอนแรกเนี่ยปกติเนี่ยบางเสามันจะ ห่างบ้างไม่ห่างบ้างนะครับรอบนี้คือเท่ากันเลยยี่สิบห้านะครับ ตอนแรกบางเสามันยี่สิบห้าแล้วก็สิบเอ็ดอะไรแบบนี้นะครับอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าโอเคครับยี่สิบห้าวิเห็นไหมออกมาทันหนึ่งเฮ้ยเจ็บนิดนึงสอง สี่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ทำไมยากอยู่วะหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเหมือนเดิมนะครับโดนหางตีหรือเปล่าไม่โดนนะครับรอบนี้โอเคหนึ่ง สามแล้วสี่ ห้า หกอ่าเรียบร้อยครับ เสร็จแล้วหนึ่งเสานะครับ แล้วก็ ที่เนี่ยมีแค่สี่เสานะครับ สี่เสาใช่ไหมหนึ่ง ตะกี้เห็นเสาตรงนู้นไวๆอยู่อันนึง เสาที่สอง ว้ายเดินมาหรือเปล่าไม่มานะ ปกติมันจะมีห้าใช่ไหมรอบนี้มีแค่สี่นะครับไม่รู้ว่าในไนท์แมร์เนี่ยจะมีสี่ด้วยหรือเปล่า อ่ะเสานี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเรารอให้เขาผ่านไปก่อนนะครับ แค่ยี่สิบห้าวินะครับ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่าเร็วไปนะครับยังไม่ทันนับเลย โอเคต่อไป ต่อไปเสาต่อไปเลยแล้วกันนะครับก็คือเสานี้ เสานี้ก็ยี่สิบห้าวิเหมือนกัน อย่าเพิ่งวิ่งมาชนนะอย่าเพิ่งเลื้อยมาชนนะ ว้าย เดี๋ยวรอรอก่อนนะครับรอให้เขา มาชนเสาก่อนหนึ่งรอบเลยครับ มาหรือยังมาหรือยัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าเสร็จแล้วครับ เหลือแค่อันสุดท้าย อย่าชนนะ เสาสุดท้ายอยู่ไหนเอ่ย เสาสุดท้ายอยู่ที่ไหน อีกเสาหนึ่งอยู่ไหนเอ่ย เสาแดงๆ อ่าเจอแล้วครับอีกเสาหนึ่งอยู่นี่ วิ่งไปจะตายไปเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองโอ้ เออเศร้าใจ กดตั้งนาน เสาไหนครับเสาแดงๆเสาไหนกันนะ แต่เรารอให้เขาผ่านเสาอีกหนึ่งรอบเลยครับ มาแล้ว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  หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สิบสี่ สิบห้า หก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เรียบร้อยครับผ่านแล้ว เนี่ยพอประมาณยี่สิบห้านะครับเขาจะมาแล้ว อ่ามาแล้วหนึ่งที โป๊ะไม่โดนนะสวยครับที่เหลือเนี่ยก็คือให้เราวิ่งเข้าไปในข้างในได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมันจะมีประตูที่มีตาสีเขียวอยู่สองด้านนะครับ นั่นตรงนั้นนะครับเดินเข้าไปเลย และแล้วนะครับเราก็ผ่านด่านนี้นะครับอย่างง่ายดาย ก็ไม่ง่ายมากนะครับแต่ว่าก็ง่ายอยู่ <laughs> อะไรวะเนี่ย และนี่นะครับก็คือ โมเดลต่างๆที่ถูก rework มานะครับนี่คือไคโตะนะครับเห็นไหม นี่คือไคโตะนะครับแล้วก็ ต่อมาก็เป็นมิฮารินะครับ มิฮาริแล้วก็อันนี้เป็น น้องหรือเปล่าน้องเฮียจินะครับ อันนี้ก็เป็นหญิงสาวเป็นก้อนหิน อันนี้เป็นบิวากินะครับแล้วก็อันนี้เป็นคุริโกะ ตัวนี้เป็นชาคุนะครับและนี้ก็เป็นเมกุเมะ แล้วก็ เอ่อท่านคุโซโนกินะครับผมเรียบร้อยครบแล้วทั้งหมด หลายตัวจำไม่ได้แล้วกี่ตัวนะครับแล้วเราก็มาจบอยู่ที่บ้านหลังนี้เป็นที่เรียบร้อยครับ ว้าว สุดท้ายแล้วเราก็ทำสำเร็จนะครับจบมาที่บ้านเลยหรือเปล่า อันนี้คือจบเลยไหม เรียบร้อยครับเราก็จบ chapter สามเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ revamp ใหม่ของ Book หนึ่ง The Mimic นะครับผมยังไงถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับมารอชมว่าเราจะมี chapter ที่สี่มาตอนไหนนะครับเดี๋ยวช่องเราเนี่ยจะเล่นให้ดูอย่างแน่นอนนะครับโดยรวมสำหรับ The Mimic Revamp สาม Chapter นี้นะครับผมคิดว่าทำมาเปลี่ยนโมเดลซะส่วนใหญ่นะครับทั้งโมเดลปีศาจนะครับแล้วก็โมเดลบ้านเรือนต่างๆรวมถึงฉากนะครับเป็นการเปลี่ยนโมเดลที่ทำให้น่ากลัวมากยิ่งขึ้นนะครับสมจริงมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันนะครับส่วนความยากหรือว่าด่านบางอย่างที่ถูกเปลี่ยนไปเนี่ยก็บางด่านก็ยากขึ้นนะครับบางด่านก็ง่ายขึ้นนะครับส่วนใหญ่จะง่ายขึ้นนะครับมีแค่บางด่านที่ยากขึ้นนะครับอย่างด่านซามะผมว่ายากนะครับเพราะว่าซามะเนี่ยวิ่งเร็วมากนะครับใครที่เจอหน้าซามะเมื่อไหร่เนี่ยบอกเลยว่าวิ่งหนีไม่ทันแน่นอนเอาเป็นว่าสำหรับ อี พี สามนะครับ Chapter สามของเราก็คงจะจบไว้เท่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ Chapter สี่นะครับ อี พี ที่สี่สำหรับ The Mimic Revamp นะครับไปกำจัดซามะกันดีกว่าแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามมาไว้ด้วยเพื่อที่จะไม่ให้พลาด The Mimic Book หนึ่ง Revamp Chapter สี่ ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ Revamp Chapter สาม และผมบอสชูจะต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ